สวัสดีครับ
ที่เมื่อวานนี้ผบได้เอ้ยไม่ใช่ที่นายกได้สั่งการ
เมื่อวานนายกสั่งการมา 5 ข้อนะครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของยาเสพติด นะครับซึ่งเรื่องที่ 2 ก็เป็นการลักลอบนำเข้าสุกร นะครับเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของ สินค้า หนีภาษีเข้ามาตามชายแดนนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินธุรกิจ สีเทาของต่างชาติพี่ไม่อยากใช้บอกว่าอะไรนะครับ ให้ตรวจสอบที่การทำธุรกิจสีเทาใน ภูเก็ตชลบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานคร อีกอันคือ การลักลอบพนันออนไลน์ ที่ท่านเน้นมา5ข้อจริงมันมีทั้งหมดแล้วล่ะ11ข้อมันอยู่ใน11ข้ออยู่แล้วแต่นี้ท่านเน้นมันเป็นไตรมาสสุดท้ายก็เลยอยากให้เร่งรัดการปฏิบัติ ครับก็เลยเรียกไปสั่งการวันนี้ก็เลยเรียกประชุมกันนะครับ
แล้วท่านมีข้อสั่งการอะไรใหม่ๆให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการปฏิบัติสนองนโยบายรัฐบาล
จริงๆ พี่พวกเราทำกันอยู่แล้ว เราจับเยอะนะครับเราจับเยอะแต่ความพึงพอใจของพี่น้องประชาชน ยังมองว่ายังไม่พอใจอันนี้จะทำยังไงที่จะเราจับเยอะมากกว่าปีที่แล้ว เยอะมากๆแต่ว่าความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนยังไม่พึงพอใจ
แล้วเป้าหมายมันคืออะไรอ่ะที่จะทำให้ประชาชนพอใจ
คือการประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยเราจะทำประชาสัมพันธ์ยังไงให้พี่น้องประชาชนเห็น ขั้นสุดท้ายแล้วการดำเนินคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราดำเนินคดี ถึงที่สุดเนี่ยจำนวนจับสมมติว่าเราจับได้1,000เราดำเนินคดีถึงที่สุดแล้วสามารถที่จะ ยึดทรัพย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ดีนี่คือการประชาสัมพันธ์ที่ต้องให้พี่น้องประชาชนเห็นด้วยแล้วการลงไปในพื้นที่อย่างปัญหายาเสพติดเนี่ยเราลงในพื้นที่เลย ซึ่งเราใช้101โมเดลเนี่ยกำลังลงทำกันอยู่ นะครับซึ่งเป็น ทำให้เป็นศูนย์นะทำให้พื้นที่สีขาวแต่ก็บางอย่างเนี่ยหลังจากที่เราต้องถอนกำลังออกมาแล้วจะทำยังไงให้บูรณาการให้กับหน่วยกำลังในพื้นที่ให้ประชาชนยังมีความมั่นใจว่ายาเสพติดมันจะไม่กลับมา
นอกเหนือจากประชาสัมพันธ์แล้วอย่างเช่นออนไลน์อย่างเงี้ยไอ้โจรกรรมออนไลน์อย่างเงี้ยเราจะให้มีความชัดเจนเลยไหมว่าให้ตัวเลขมันลดลงหรือว่าให้ผู้ประสบภัยมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเรามีความชัดเจนถึงขั้นนั้นเลยไหม
คือจริงๆเนี่ยการจับกลุ่มพนันออนไลน์มันก็เยอะขึ้นเยอะมากกว่าคราวที่ปีที่แล้วเยอะมากขึ้นผลการจับกลุ่มการยึดทรัพย์ต่างๆก็มากขึ้น นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสถิติซึ่งเป็นตัวเลขที่เราต้องให้พี่น้องประชาชนได้เห็นเราก็ทำประชาสัมพันธ์นะครับเขาก็โอเค
ครับ ท่านฮะด้วยความเคารพครับท่าน ในกรณีของ กรณีที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับท่านที่สน.เตาปูนตรงนี้ท่านจะต้องชี้แจงหรือว่า
อันนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับมันอยู่ในกระบวนการตามกฎหมายอยู่แล้วพี่ก็ทำไม่ได้ลงไปฟ้องหรืออะไรก็ให้เขาไปตามข้อตามกฎหมาย
ตรงนั้นจะถือว่าเป็นการกดดันพนักงานสอบสวนไหม
นะ พี่เราไม่เคยกดดันครับปล่อยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ในส่วนของเตาปูนกับไอการชี้แจงไอทรัพย์สินที่ปปช.นี่คนละแท่งกันใช่ไหมท่าน
ครับ คนละแท่งครับเราให้เป็นกระบวนการตามกฎหมายนะพี่ก็ทำตามกฎหมาย
ผบคะที่ไปพบนายกเมื่อวานได้คุยเรื่องที่บิ๊กโจ๊กได้มีการฟ้องไหมคะม.157
ไม่มีครับไม่ได้คุย
แล้วบ้านที่อังกฤษจะชี้แจงได้ไหมท่าน
เราที่จะ
ขอบคุณมากนะครับน้องๆครับ
สุวรรณก็ยังเป็นคุณสุวรรณเหมือนเดิม ค่ะ พื้นที่ไหมคะว่าอาชญากรรมต้องลดลงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงค่ะ
คือจริงๆอ่ะเปอร์เซ็นต์มันลดลงนะเราทำได้ดีกว่าเนี่ยเพราะว่าตั้งเปอร์เซ็นต์ไว้ที่แต่พี่จำเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกนะแต่ว่าเขาเปอร์เซ็นต์เราการอาชญากรรมมันลดลงการจับกุมเปอร์เซ็นต์การจับกุมสูงขึ้น นะครับแล้วมันจะ
อย่างของท่านนะคะท่านมีเป้าหมายในพื้นที่ว่ามันจะต้องลงเท่าไหนเท่านั้นเท่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ชัดเจนค่ะ
ไม่ หรอกครับ
เพื่อได้ให้เกิดเป็นรูปธรรมอะค่ะท่านค่ะ
ให้ ตำรวจทำเต็มที่อยู่แล้ว เราถามไงเราสมมติ 100% ไหมมันคงไม่ 100% แค่ 90% ก็ดีแล้วแต่เราลงเต็มที่เลยนะครับอาชญากรรม ยาเสพติดลดลง ทั้งผู้เสพผู้ขายรายย่อยรายใหญ่เรามีการจับรายย่อยขยายผลต่อไป นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำไม่ใช่ว่าพี่ต้องตั้งเปอร์เซ็นต์ตั้งเป้าไว้เขาก็ทำกันทุกหน่วยทุกงานก็ทำกันเต็มที่นะฮะ
แต่ภาพความคลุ้มคลั่งหรืออาการอาละวาดของไอ้พวกที่เสพยาก็ยังปรากฏเห็นได้ชัดเนี่ยฮะตรงเนี้ยมันจะสะท้อนว่าการปราบปราม
คือ กี้ภาพที่
มัน
ที่ถามอ่ะคราวที่แล้วที่เกิดเหตุถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากยาเสพติดเขาเป็นจิตเวชนะครับ ที่มาแต่คนมองว่าเป็นเรื่องของยาเสพติดแล้วเกิดการคลุ้มคลั่งและเกิดเหตุเราทำการสืบสวนสอบไปสอบแล้วปรากฏว่าเขาเป็นพวกที่เป็นจิตเวช ที่ตัดคอนะครับ และยังมีปัญหาหลักอ่ะมันเกิดจากยาเสพติดพื้นฐานก่อนตอนนี้เราก็พยายามทำเรื่องยาเสพติดให้เต็มที่อยู่แล้ว
เราได้ตั้งเป้าไว้ไหมครับว่าในช่วงระยะเวลาอายุราชการของพี่ต่อเนี่ยเราจะสามารถที่จะปรับ
คือมันไม่ใช่เฉพาะของพี่มันต่อไปคนปัญหาพวกนี้มันจะต้องต่อเนื่องไปนะครับคนที่มารับตำแหน่งคือตำรวจก็ต้องทำต่อมันถ้า เขาเรียกว่า อ่อนอ่อนไหนแข็งแข็งไหนมันเวลามันมีช่องว่างหรือเวลาเราอ่อนพวกนี้ก็จะกลับมาอาชญากรรมไม่หมดไปจากโลกหรอกครับตรงเมื่อไหร่อ่อนอาชญากรรมตรงนั้นก็จะออกมาแต่เราวิธีการเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเขาก็สนับสนุนมาเต็มที่นะครับในเรื่องของยาเสพติดงบประมาณท่านนายกก็ให้อย่างเต็มที่เหมือนกันเราก็ทำงานกันเต็มที่
อย่างเรื่องของยาเสพติดนะคะที่ประชาชนไม่พอใจส่วนหนึ่งแม้ว่าจะมีการจับกุมเยอะนะแต่ว่าด้วยข่าวก็บอกว่ายาบ้าราคาถูกมีคดีอาชญากรรมเยาวชนเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราทำทุกมิตินะครับเราเข้าถึงโรงเรียนด้วยแล้วครูแดเข้าเราเข้าโรงเรียนสีขาวถ้าเขาทำเป็นโมเดลเลยในร้อยเอ็ดจะเป็นร้อยเอ็ดโมเดลเลยนะครับ
แล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่ะครับสั่งการอะไรเป็นพิเศษ
ตอนนี้ call center เนี่ย มันฐาน ทางพี่หวานเนี่ยทำอยู่นะครับทางท่านผู้ช่วยหวานเนี่ยทำเรื่อง call center มันมีการย้าย base จาก ทางแม่สอดการ อย่างนี้เราก็ยังทำอยู่เบอร์ศูนย์ต่างๆในการศูนย์ที่แจ้งว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ call center ที่จะสามารถ identify ได้ว่านี้เป็น call center มันก็มีศูนย์อยู่แต่ตอนนี้พี่มาวันนี้พี่ไม่ได้เร่งเรื่องไอ้ call center แต่พี่มันเอา5อย่างก่อนเพราะมันมีเวลาไตรมาสน้อยเลยมาเร่งเรื่องนี้แล้วก็อธิบาย
มีการประเมินไหมว่าในขณะที่ตำรวจก็ทำมากก็ตามเนี่ยแต่ชาวบ้านเนี่ยก็ยังไม่พอใจจุดตรงนี้นอกเหนือจากประชาสัมพันธ์แล้วเรามีตัวอื่นชี้วัดไหมว่าจะให้ชาวบ้านเนี่ยเขาพอใจในจุดเนี้ย
จริงๆนะครับนโยบายของมันไม่ใช่เฉพาะตำรวจอย่างเดียวการทำงานเนี่ยเราบูรณาการกันหลายหน่วยงานมากๆเลยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ให้บูรณาการกำลัง ทั้งฝ่ายปกครองรวมหลายหน่วยแล้วงบประมาณก็ใช้งบประมาณอย่างมหาศาลลงไปนี่คือสิ่งที่ท่านนายกเนี่ย ทุ่มเทมากนั้น มันอาจจะทำพื้นที่ ได้ยังไม่ทั่วแต่จริงๆเนี่ยเราทำตรงนี้พอเป็นโมเดลแล้วเนี่ยเราจะทำอีก25จังหวัด ที่จะเอา101โมเดลลงไปในเรื่องยาเสพติดตอนนี้ปัญหาหลักของเราคือยาเสพติด นะครับอันนี้แล้วก็ทำดีที่ธวัชบุรีตอนนี้กำลังลงพื้นที่อย่าง 100% ทุกหน่วยทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองทำหมด นะครับ